สวัสดีครับ พบกับผมนายช่างน้ำพุนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการอ่านค่าระดับหรือการอ่านค่าไม้สตาฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักไม้สตาฟนะครับ มีอยู่ 2 ชนิดครับ ชนิดที่ 1 ก็คือเป็นแบบพับได้นะครับ จะมีความยาว 4 เมตรครับ ข้อดีก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเรากางไม้สตาฟออกเลย มันจะมีตัวล็อกนะครับ การกางไม้สตาฟออกเนี่ยจะได้ค่าที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับ ส่วนข้อเสียคือมีน้ำหนักเยอะนะครับ ต่อมาแบบที่2นะครับก็คือแบบสไลด์ได้นะครับ ข้อดีของแบบนี้ก็คือมีน้ำหนักเบาครับแต่ข้อเสียก็คือว่าเมื่อเราสไลด์นะครับ บางครั้งเราสไลด์ไม่ถูกนะครับ เราสไลด์ไม่สุดเนี่ยไม่ถึงจุดล็อกของมันเนี่ย มันจะทำให้ค่าระดับที่เราได้มานะผิดพลาดและคลาดเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ค่าระดับจะผิดเพี้ยนไปเยอะมากนะครับ ถ้าเราใช้ไม้สตาฟตัวนี้ไม่เป็นนะครับ ถ้าดึงสไลด์ไม่ถึงล็อกนะครับ ตัวนี้คือข้อเสียอย่างมากเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ไม้สตาฟแบบสไลด์นะครับ อยู่ที่การเลือกที่เราจะใช้งานนะว่าเราต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ แต่ปกติแล้วผมก็จะใช้แบบเดิมนะครับแบบ 4 เมตร ก็คือแบบพับได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเลยนะครับว่า การอ่านค่าระดับอ่านยังไงนะครับ โดยที่ค่าระดับของเรานะครับจะอ่านเป็น 1 เซนนะครับ 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 1 เซนนะครับ อย่างเช่นลูกศรตัวแรกนี้นะครับ ตัวนี้คือ1 เซนนะครับ 1 เซน 2 เซน 3 เซน 4 เซนนะครับ 5 เซนนะครับ 6 เซน 7 เซน 8 เซน 9 เซน 10 เซนนะครับ คราวนี้ไม้สตาร์ทนะครับ มันจะอ่านเป็น 1 เมตรนะครับ 1 เมตร คราวนี้ 0.1 หมายความว่า 10หมายความว่า 10 เซนนะครับ ก็คือ 0.1 คือ 10 เซนนะครับ อันนี้ให้จำง่ายๆเลยนะครับ และคราวนี้ให้เรามาดูนะครับ ให้เราสังเกตดีๆนะครับ ถ้าคนที่มีความชำนาญแล้วเนี่ย จะรู้ว่าฐานตัว e ตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 0.5 นะครับ ถ้าเราอ่านค่าระดับมาชี้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าสายใยเรามาชี้ตรงนี้เนี่ย ถ้าคนที่อ่านแม่นๆเลยเนี่ย เขาจะอ่านเลยว่า 0.250 นะครับ ตัวนี้จะอ่านได้ 0.250 นะครับ คราวนี้แต่ถ้าเราไม่มีความชำนาญนะครับ เราก็จะอ่านอย่างนี้ครับ 0.2 0.21 0.22 0.23 นะครับ 0.24 0.25 นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีความชำนาญนะครับ ก็จะอ่านค่าระดับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ คราวนี้ เรามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ 1.00 นะครับ ถ้าเราอ่านตัวนี้เราต้องอ่านได้ 1.00 นะครับ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องและแม่นยำนะครับ ก็ต้องอ่านทศนิยม 3 หลักนะครับ ก็คือ 1.000 นะครับ 1.000 ให้เราอ่านทศนิยม 3 หลักนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ต่อมาครับ เป็น 14 ใช่ไหมครับ คราวนี้เราเป็น 14 อย่างที่ผมได้บอกว่าถ้ามีความชำนาญแล้วเนี่ย เราจะรู้ทันทีว่าฐานตัว e เนี่ยคือ 0.5 นะครับ เราก็อ่านเลย 1.45 ใช่ไหมครับ 1.46 1.47 เนี่ย มันจะง่ายดีกว่าเราจะมาเริ่มตั้งแต่ 1.41 1.42 นะครับ ให้เรามาเริ่มที่ 1.45 1.46 1.47 แต่ถ้าคนเป็นคนที่แบบว่าเป็นมือโปรเลยนะครับ เขาจะอ่านได้ทันทีเดียวไม่ต้องมานับนะครับ อันนี้คือผมสอนนับแบบง่ายๆ ถ้านับนะครับ ให้นับแบบนี้นะครับ เริ่มจาก 14.0 ก็ได้ 1.40 ก็ได้ หรือ 1.45 ก็ได้ แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ ต่อมาครับ คราวนี้ อันนี้นะครับ เป็นการอ่านค่าไม้สตาร์ฟนะครับ แบบละเอียดนะครับ ก็คือว่าผมจำลองว่าตอนนี้เรากำลัง ตั้งไม้สตาร์ฟนะครับ ไม้ระดับของเราเนี่ยอยู่ที่หมุด BM นะครับ หมุด BM ก็คือหมุดอ้างอิงค่าระดับนะครับ คราวนี้เราต้องการอ่านค่าแบบถูกต้องและแม่นยำนะครับ เราต้องอ่านทศนิยมให้ถูกต้องด้วยนะครับ คราวนี้ เราจะอ่านยังไงครับ ในเมื่อ ลูกศรที่ชี้นี่นะครับ มันไม่ตรงกับ ขีดของเรานะ เพราะขีดเรา1ขีดมีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมแต่คราวนี้มันไม่ตรงเราจะอ่านยังไงนะครับ ก็คืออ่านเหมือนเดิมง่ายๆนะครับ ให้อ่านอย่างนี้ 18.1 นะครับ 18.2 ครับ ต่อมาครับขีดต่อไปเป็น 18.3 คราวนี้ เราว่าเอ๊ยยังไม่ถึง 18.3 นะ ก็แสดงว่าไม่ใช่ครับ คราวนี้ยังอยู่ที่ 18.2 อยู่ แล้วคราวนี้ เราจะอ่านยังไงอ่ะ ก็คือให้มาดูนะครับ ให้เราแบ่งครับ คราวนี้ 18.2 มันยังไม่ถึงครึ่งใช่ไหม ถ้าถึงครึ่งเนี่ยมันจะเป็น 18.25 ใช่ไหม อันเนี้ยคือเราดูว่าเอ้ยยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงครึ่ง 18.25 ยังไม่ใช่นะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นที่ 18.23 หรือเปล่านะ ถ้าเป็นผมอ่านผมจะอ่าน 18.23 นะครับ ตัวนี้ 18.23 นะครับ ตัวนี้อ่านเป็น 18.23 ถ้า 18.25 มันก็จะอยู่ตรงกลางอย่างนี้ครับ เป็นเส้นขีดนี่ครับ เส้นตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ 18.25 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น 18.25 นะ ถ้าผมอ่านนะครับ อันนี้คือผมมองว่าก็น่าจะอยู่ 18.23 ไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือให้เราอ่าน ให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ถ้าคนที่อ่านได้ถูกต้องและแม่นยำนะครับ มันจะทำให้ค่าระดับที่เราได้มานะครับ มีค่าที่แม่นยำตามไปด้วยนะครับ คราวนี้ต่อมานะผมจะให้มาดูนะครับ คือ อันนี้คือผมจำลองสายใยมานะครับ สายใยการอ่านค่าระดับนะครับ คราวนี้ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราอ่านนะครับจากสายยากลางนะครับสายยากลางตัวนี้นะครับเราจะอ่านได้ 2.300 นะครับ 2.300 ก็คือระดับอยู่ที่2เมตร30 เซนนะครับ คราวนี้ ผมต้องการรู้ว่า จากจุดตั้งกล้องถึงไม้สตาร์ฟเนี่ย มีระยะห่างเท่าไหร่นะครับทำยังไงนะครับก็คือมีสูตรคำนวณโดยที่ ให้เราเอาสายใยบนนะครับลบด้วยสายใยล่างนะครับแล้วคูณด้วย100ระยะที่ออกมาจะเป็นเมตรนะครับ เราจะบอกรู้ระยะทางจากจุดตั้งกล้องถึงสตาร์ฟได้เลยนะครับตัวนี้เป็นสูตรที่ ใช้ได้ 100% นะครับโดยที่เราเอานะครับ 2.3 นะครับ ตัวนี้ 2.3 อันนี้ คือ 2.35 ครับ ต่อมาครับอันนี้คือ 2.2 นะครับ ขีดตัว e นี่คือ 2.25 นะครับ 2.25 นะครับตัวนี้ เราก็จะได้ 2.35 ลบด้วย 2.25 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับคูณด้วยอีก100นะครับ จะได้ค่าเท่ากับระยะทางเป็นเมตรนะครับตัวนี้แสดงว่าจากจุดตั้งกล้องจนถึงไม้สตาร์ฟนะครับมีระยะห่างกัน10เมตรนะครับตัวนี้ ง่ายๆนะครับก็คือ ใช้สายใยบนนะครับ 2.35 นะครับลบด้วยสายใยล่างครับ 2.25 ครับ คูณด้วย100นะครับจะเท่ากับ ระยะทางจากจุดตั้งกล้องถึงไม้สตาร์ฟนะครับจะมีค่าเท่ากับ10เมตรนะครับอันนี้คือ สูตรการคำนวณหา ระยะทางจากจุดตั้งกล้องถึงไม้สตาร์ฟนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสูตรสเตเดียนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้งานเป็นประจำนะครับสำหรับช่างสำรวจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคมาแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามนะก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ Facebook ส่วนตัวผมชื่อน้ำพุการเดินทางนะครับ ส่วน ไลน์ส่วนตัวนะครับผมชื่อพัชรเทศนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ